ล่ะ ฮะหัว
แล้วก็ไม่มีผม
หัวโล้นเลยนะ
<laughs>
ฮะหัวเป็นไรเถิกๆไหนดูดิ เฮ้ยเกด เป็นไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยหัวเป็นไรเถิกๆอ่ะ
เนี่ยทำไม
กินส้มตำเยอะเหรอเฮ้ย <laughs> หน้าเป็นไรอย่างนั้นนะเกดโอ้ย
ปากหาย
เฮ้ย
อ้าวโอเคโอเค
จึ๊ก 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 <laughs> เกดไปยังนกเพนกวินจะไปแล้ว นกเพนกวินจะไปแล้วพร้อมบินบินหนักตูด
วิ่
เพนกวินหนักตูดเย้เกตไปยังเกตไปยังชนเลย เอาเร็ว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 เจ้าหัวโล้น เล่นกับตะโกบ่อยดิหัวโล้นเป็นตะโกเลยเนี่ย ฮะเกต <laughs> หัวโล้นเป็นตะโกเลย
มีผมแล้ว มีผมแล้วไปกันเลย
ไปยัง ไปไง เอาเข้าบ้านไม่ได้ ฉันเข้าบ้านไม่ได้ฉันอ้วน
มันไม่เกี่ยวกับอ้วนพ่อมันเกี่ยวกับ พ่อ
ช่วยฉันด้วยฉันเป็นนกลามูมู ช่วยฉันด้วย ฉันไปไม่ได้ทุกคน ฉันเป็นนกลามูมู
ขำไม่ไหวขำไม่ไหว
ช่วยฉันด้วยฉันเป็นนกลามูมู เอ้ยฉันจะไปทางไหนดีเจ้ากระปูพาฉันไป
กระปู
ไปเลยแล้วกระปู
มันต้องแค่
ไปเลยแล้วกระปู เฮ้ย
กระปูด้วย
เฮ้ย
ไปกันเถอะเป๊ปซี่เซฟ
เออ
ไปกันเถอะ
ไปทางไหนกระปูปู
ตามผมมา
เอ้ยฉันตาย ตัวฉันแตก
เล่นได้เปล่า เล่นได้เปล่าโอเค เดี๋ยวอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เออ ฮะตรงนี้ข้ามไปเลยวะ โอ้โอเค ขอบคุณนะที่ใบให้ <laughs>
ไงกันนะไปไงรอฉันด้วย
มานี่มานี่ มานี่
อ้าวทำไมฉันดวงสวยตลอด
โอ้นกไม่บิน
<laughs> เหมือนหนักตูดนกหนักตูด กินเยอะอะ
บูลลี่ตัวเอง ไอ้จ้องเงี้ยเหรอ นกนกอยู่ตรงนี้ก่อนนกอย่าเพิ่ง นกอย่าเพิ่งทำอะไรบ่ เข้าใจบ่เข้าใจบ่ เข้าใจบ่ เข้าใจบ่ นกวิ่งเล่นได้นกไปเซฟเลย
ฉันมาจุดเซฟแล้ว
รอเกตก่อน พ่อดูพ่อ พ่อ
อืม
ดู
<laughs>
ซิกมาบอย พ่อบอกว่าอะไร
เกสช้ารอนานน่ะ
เช็คชาโนนันอ่ะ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  นี่ไงเก็บมาแล้ว นก นกไม่กลัวเลยเหรอ นกไปมั่วๆ
เกสพามามั่ว
อันนี้ นก นก มานี่มานี่นก
<laughs>
นก นก นกมาทำไมตรงนี้
งง
น้องมาถูกทางแล้วพี่เกดพาไปอ่ะ เนี่ยมันมีประตูเนี่ย ว้าย
save ก่อน save ก่อน เดี๋ยวบันทึกก่อน